ด่วนพิเศษทักษิณารัถย์ 31 กรุงเทพชุมทางหาดใหญ่กำลังจะผ่านสถานีโพรงมะเดื่อนะ ผมก็ถ่ายจากดาดฟ้า อาคารสถานีหลังใหม่นะฮะ แล้วเราก็จะเห็นนะครับตึกสูงๆแล้วก็ เจดีย์ยอดแหลมนะครับที่เป็นองค์พระปฐมเจดีย์นะครับ สัญลักษณ์สำคัญนะครับวัดสำคัญแล้วก็แหล่งท่องเที่ยวที่ มีชื่อเสียงที่สุดของจังหวัดนครปฐมนะครับ ส่วนตึกสูงๆนะครับก็เป็นอาคารเรียนของ มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับวิทยาเขตพระราชวังสนามจันทร์ ตอนนี้ก็จะเห็นว่ารถ วิ่งทางใหม่นะครับ ตอนนี้ยังให้วิ่งทางเดียวนะครับ จุดนี้จะมีการสลับแนวทางนะ เป็นการปรับเข้าแนวราง ในอนาคตให้เป็นที่เรียบร้อย ก็เลยให้วิ่งทางใหม่ไปก่อนครับ รอดูนะครับว่าเราจะมีข่าวดีว่าจะได้เห็น รถวิ่ง ทางคู่นะครับแบบไม่ต้องรอหลีกกันได้หรือเปล่า